สวัสดีค่ะเด็กๆ มีใครเคยเห็นขนมรูปคนตัวสีน้ำตาลใส่กระดุมทำหน้าตายิ้มยิ้มบ้างไหมคะ นั่นแหละค่ะเราเรียกเขาว่าขนมปังขิงหรือ gingerbread man นั่นเอง คุกกี้ส่องแสงแวววาว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของขนมปังขิงกันนะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ย เด็กรู้ไหมคะว่าขนมปังขิงนี่เป็นขนมเก่าแก่เลยนะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนานมากๆแล้วค่ะ แต่ก่อนคนทำขนมนี้ใส่น้ำผึ้งเครื่องเทศหอมๆอย่างขิงอบแล้วเก็บไว้กินได้นาน คนโบราณเขาชอบกินกันในฤดูหนาวค่ะเพราะมันให้ความอบอุ่น ต้นกำเนิดของมันย้อนกลับไปถึงยุคอียิปต์โบราณที่มีการทำขนมอบจากน้ำผึ้งใช้ในพิธีศพต่อมาในยุคโรมันก็มีขนมลักษณะคล้ายกันชื่อ Panis Mellitus ขนมชนิดนี้เริ่มแพร่หลายเข้าสู่ยุโรปในยุคสงครามครูเสดผ่านพระภิกษุชาวอาร์เมเนียที่นำสูตรขนมจากตะวันออกกลางมาเผยแพร่จนกลายเป็นของกินที่นิยมในช่วงขาดแคลนเพราะสามารถเก็บไว้ได้นาน ในยุคกลางขนมปังขิงกลายเป็นที่นิยมในเมืองต่างๆ โดยเฉพาะในเยอรมนีมีการตั้งอาชีพเฉพาะเรียกว่า Lebselter ที่ทำขนมชนิดนี้โดยเฉพาะ วัตถุดิบที่ใช้ก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆ เดิมใช้เครื่องเทศและน้ำผึ้งต่อมามีการใช้ผงฟูเพื่อให้เนื้อขนมนุ่มฟูขึ้นจนกลายเป็นแบบที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน จุดเปลี่ยนสำคัญคือในยุคของควีนเอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งอังกฤษท่านก็อยากทำขนมไว้ต้อนรับแขก เลยสั่งให้ทำขนมปังขิงเป็นรูปคนหน้าตาเหมือนแขกที่มาร่วมงาน นั่นแหละค่ะเป็นครั้งแรกที่มีมนุษย์ขนมปังขิงแบบที่เด็กๆเห็นในนิทานเลย ต่อมาเมื่อถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสคนยุโรปเขาอยากทำขนม ให้สวยและน่ารัก ก็เลยเริ่มทำขนมปังขิงเป็นรูปร่างคน ใส่เสื้อ ใส่กระดุม แถมบางทีก็ทำเป็นบ้าน น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ อาคารบ้านเรือนอมยิ้มพอใกล้ถึงคริสต์มาสขนมปังขิงก็ยิ่งโด่งดังเพราะกลิ่นหอมๆของขิงกับอบเชยมันทำให้รู้สึกถึงความอบอุ่น เด็กๆหลายคนกับคุณพ่อคุณแม่จึงมาช่วยกันทำขนมปังขิงแต่งหน้าด้วยน้ำตาลสีสวย บางบ้านก็ช่วยกันสร้างบ้านขนมปังขิงเหมือนในนิทาน Hansel and Gretel ด้วยนะคะ ทั้งน่ารักทั้งสนุกเลยล่ะค่ะ แม้แต่ในประเทศไทยของเราก็มีบ้านทรงน่ารักที่เขาเรียกกันว่าบ้านขนมปังขิง แต่นั่นไม่ใช่ขนมกินได้หรอกนะคะเป็นบ้านไม้ฉลุลายสวยๆเหมือนบ้านขนมในนิทานนั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเราเห็นขนมปังขิงทีไรก็ทำให้นึกถึงเทศกาลคริสต์มาสที่อบอุ่น เต็มไปด้วยความรักความสนุกและการแบ่งปันยังไงล่ะสำหรับวันนี้คุณครูบูมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย